ไดโนเสาร์ครับ ไดโนเสาร์คุณเป๊ะสามสี่ตัวหางคุณก็มี <laughs> ไอหางกินก็มีครับ นี่คือไดโนเสาร์คืนถิ่นณกาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์ดินแดนแห่งไดโนเสาร์ สวัสดีครับสวัสดีตอนสายๆครับ มารอหน้าครับ มาเบิ่งเขาไม่ได้มาสองมือ เขาก็เริ่มเริ่ม ออกเหลืองจักหน่อยแล้ว ปุ๋ยเริ่มจางแล้ว เดี๋ยวอีกจักอาทิตย์จังมาใส่ก็ได้ ให้นี้ยังเขียวอยู่ ให้นั่นก็เขียวอยู่ให้เทิง ให้นี่เป็นหกเหลืองแล้ว หามาเลาะเบิ่ง หน้าครับ ผมจะว่าจะไปเฮ็ดหยัง หากินก็หากินท่านได้ ให้ในน้ำหัวผมเขาก็อัด หมก ผลหัวลงผลสองปอง เห็นได้ครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคน อยู่ที่มีแห้งกันทุกคนนะครับเนาะ ขอขอบใจหลายๆครับที่เข้ามารับชมคลิป โรคภัยอย่าให้เจ็บให้ร่ำร่ำรวยๆทุกคนครับ โอ้ให้นี่งามเลยครับ เห็นไงงามให้นี่ ใบบักใหญ่เพิ่งเคิงเปงเคงเลย ให้น้ำก็ลดลงว่ะขาดว่า ปกติน้ำที่ ท่วมพี่ ต้นนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วเว้ย อินทผลัม สามเงาจุ่มกันอยู่นี่ผมบ่ไล่มาฝังไว้ หลายปีแล้วสามสามปีแล้วคือ เขาก็ได้สันโอ้ขาดดีๆให้ แต่พอมันบอกเลยไหม เดี๋ยวผมจะปั่นไหม ขาด ขาดหมุนท่อเลย เออเอาท่อออกเลย โอ้ย นี่แหละครับดินทราย ไม่ค่อยอยู่ง่ายๆเด้ เสาะไปเสาะมาขาดซ้ำ เดี๋ยวผมป่านก่อน เอาบัวมาปลูก เปลี่ยนอยู่ได้ลาน น้ำข้อมือนี่ก็ว่าหลายเท่าไรครับ ว่ายรองเท้ารูปผู้ใดลอยติด มาข้างเดียววะ ทำไมไม่มาเป็นคู่ จะไปให้ลักกี้ใส่ซะเลย ให้งาม นี่แหละครับบรรยากาศมื้อนี้ อืม งูยังมาฝุ่นลอยไปเลย ฝุ่นตามต้นเขาดิ้งดองดิ้งดองไปแล้ว หอยที่โปมหน่อยหลายหลายเลยครับ หลายหลายคนนี่ มันตัวน้อยพอดผมว่าจะขุดใส่เบ็ดตัวน้อยครับ อืม เสียงยังแรงยังมา มันไปเบิ่งน้ำเปล่ากันหลายบ่ ถ้าพี่น้องมันไปชม วิว น้ำเปล่ากันนะไปอัปเดตกันนะ น้ำไหลจำได้ แล่นแล่นหรืออีกกว่านาวะ ขวขาขวขาดู ขวขาขวขา กระลอกกระลอกเร็ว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  แล่นเร็วมา ใช่ละ งั้นหมุนขวขาขวขาแค่นี้ อีกกว่านาพุ่น เห็นแต่หน้าเออเขียวๆพุ่น ตอดงอกงอกเลย สั้นๆได้นี่ครับ พี่น้องเห็นในกล่องอาจจะว่าสั้นๆเลย สำหรับโฟกนี่ว่าขึ้นลงเราได้กิ่งกันเลย หนังยาไฟมดแดงผมมีผู้ใดหลากลงมาไป ไปเบิ่งน้ำป่าน้ำกัน หลายบ่น้ำ ยุบลงจักหน่อยอยู่จ้ะนี่ อืมยุบลงอยู่จ้ะนี่ เมื่อนั้นขึ้นมาหอดพี่ โอเค ครับผมกับผม บกลงจักหน่อยอยู่ ต่อแฮเมื่อวานบอกว่า สวดลงจากไป เราข้างตะฟังนี่ ถือว่าพ่อได้กินอยู่ว่าว่าน้ำตะฟัง ปลาบ่อนนี้เพียงยับที่น้ำตะฟังอยู่ เดี๋ยวมันยุบลงอีกคนอีกเล็กน้อยกัน มันยังหลายอยู่ ยานเหียของ นี่ครับบรรยากาศ ริมแม่น้ำเปล่า พาพี่น้องมาเบิ่งเลาะเบิ่งบรรยากาศ อีสานบ้านเฮาครับ ที่นี่คือจังหวัดกาฬสินธุ์ ดินแดนแห่งลุ่มน้ำเปล่า ดินแดนแห่งไดโนเสาร์ มื้อนี้คือบ่ค่อยมีลมว่ะ มื้อเช้าเป็นหุ่มเย็นๆแต่ว่าบ่มีลมหรอกแต่ว่าเป็นหุ่มเย็นๆ เห็นกรมอุตุเตือนว่าสิมีพายุฤดูร้อน งานยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ผมยังย่านอยู่พายุฤดูร้อนนี่ มากันฟังแห้งคือปีกายเด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้ว ออกมาหาเลาะให้เลาะทงก็ได้ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ได้เบิ่งได้ชมซื่อครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชม ครับสวัสดีครับ